รู้หรือไม่ไฟฉายภายในเกมนอกจากจะให้แสงสว่างในที่มืดแล้ว ยังใช้ทำลายดวงตาของฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย เสียงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยวะเสียว
มันจ้าซะเหลือเกิน
นี่ไงหงายฮะ เป็นไงล่ะ 3,000 ลูเมนเข้าหน้าซะด้วย เต็มตาครับผมตาบอดบอกเลย บางคนก็เล่นเกมนี้มาตั้งนานนะฮะ แต่ว่ายังไม่เคยโดนไฟฉายส่องหน้าสักที ดูเอาละกันว่ามันทำให้เราเสียเปรียบขนาดไหน ขึ้นชื่อว่าเป็นไฟฉายสำหรับอาวุธปืนเนี่ยย่อมมาพร้อมกับความสว่างและความเข้มข้นของแสงแบบโอ้โหตาจะบอด แล้วมันจะเป็นยังไงครับถ้าเราติดไฟฉายเข้าไปบนปืนแบบล้นๆ ถ้าถามว่าไฟฉายส่องไกลขนาดไหนดูห้องด้านนู้นนะฮะบึ้ม <laughs> ซึ่งวันนี้ Arena Breakout Infinite Season 3 เนี่ยก็มีอัปเดตปืนใหม่เข้ามา 3 กระบอกพอดี ผมก็อยากจะลองเอามาแต่งดูเหมือนกันว่าแต่ละกระบอกเนี่ยจะใส่ไฟฉายบนปืนได้มากที่สุดกี่อัน และมันจะสว่างขนาดไหนนะฮะ คุณผู้ชมครับ ในที่สุด Arena Breakout Infinite ก็ได้ปล่อยตัวเกมเวอร์ชันสมบูรณ์ให้เราได้เล่นกันบน Steam แล้วก็ Epic Game Store แล้วนะฮะ ซึ่งจำนวนคนที่กดรอเนี่ยไม่มากไม่น้อย 2 ล้านกว่าคน แถมมาพร้อมกับอัปเดตซีซั่น3นะครับ ซึ่งมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะมาก หลักๆ เลยก็คือตัวเกมจะไม่มี Pay to Win หรือว่าการจ่ายเพื่อชนะอีกต่อไป เขาได้ทำการยกเลิกการซื้อสกุลเงินภายในเกมออกไปแล้วนะครับ อยากรวยก็ต้องฟาร์มครับ จะมาใช้เงินจริงเติมซื้อเงินในเกมไม่ได้แล้วเด้อ จุดนี้ถือว่าเพิ่มความยุติธรรมให้แก่ผู้เล่นมากเลยทีเดียว แล้วอย่างที่รู้กันว่าเกมนี้โดนยิงตายของหายหมดตัวใช่ไหมครับไอเทมกล่องนิรภัยเนี่ยจึงมีความสำคัญมากในการใส่ของมีค่าเข้าไป ซึ่งกล่องนิรภัยขนาดพอดีพอดีเนี่ยเมื่อก่อนเราจะต้องทำการเติมเงินซื้อเพื่อที่จะใช้มัน แต่ตอนนี้เขาแจกฟรีแล้วนะครับแถมเป็นกล่องนิรภัยขนาดใหญ่ที่สุดในเกม แค่ทำภารกิจของซีซั่นนี้ให้สำเร็จก็สามารถรับไปใช้งานได้ฟรีๆเลย และแน่นอนครับซีซั่นใหม่ก็ต้องมาพร้อมกับ Battle Pass ใหม่ไอ้บ้า skin ปืนโคตรเท่ดูอุ้ยอันนี้อะไรชุดผู้คุมคลังแสง oh my god Battle Pass level 80สวยงาม แล้วของในร้านค้าละอู้มีดคู่ใหม่อ่ะเดี๋ยวก่อนไปดูอย่างอื่นก่อนมีอะไรอีก อันนี้อะไรเอ่ย Trauma Team อุ้ยอันนี้มันหน่วยแพทย์ใน Cyberpunk คุณผู้ชม เดี๋ยวแล้วมีชุดนักกีฬาเพนบอลด้วย แล้วดูปืนอย่างซิ่ง เห็นสีแล้วอยากกินน้ำมะกรูดเลย ไอ้บ้าเอ้ย แล้วแต่ละอันหน้าโดนทั้งนั้นเลย ผมมาจัดมีดก่อนเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเหมากระดานหรือเปล่านะ มีด บ้าบอ น่าจะเหมากระดานว่ะ ถูกต้องเลยโดนไป 2,000 แต่เราได้มีดสุดหล่อนี่มาควงไง <laughs> จับตาดูให้ดีนะ โอ้โหดูมันควง นี่คือการฟัน แอบฟันช้าไปนิดนึงนะผมว่า อุ้ยแล้วชอบมันควงนี่แหละ พอมีดได้แล้วชุดใหม่ก็อยากได้ไง ขอถุงมือกับปืนอะแค่เนี้ยผมพอใจละ ไปครับ ปัง ปืนมาเลย ปืนมาเลย แต่ไหนๆก็ไหนๆเหมาไปอีกกระดานโดนไปอีก 2,000 นี่นะฮะ MDR เดิมๆ พอใส่เซ็ต Trauma Team ปึ๊บนี่ ดูฮะ เรียกได้ว่าศัลยกรรมใหม่ทั้งกระบอกนะครับ ไม่เหลือเค้าเดิมเลยทีเดียว scope ซูมปรับได้นะครับ 1 เท่าหรือ 4 เท่า ว้าว โอ้ อุ้ยใช้ได้นะจริงๆอยากจัดเซตนี้ด้วยอ่ะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันถ้าผู้ชมอยากดูผมเหมากระดานนะคอมเมนต์บอกกันด้วยในซีซั่นนี้จะมีปืนใหม่ทั้งหมด3กระบอกด้วยกันจะมีไรเฟิลจู่โจม AN94 CC 807แล้วก็ปืนกลมือ PP19 ซึ่งกระบอกแรกผมขอเริ่มที่ตัวนี้ละกัน AN94 เปลี่ยนกระโจมมือก่อนเลยปึ๊บใส่ไฟฉายได้กี่อัน1 2ใส่ได้2อันอีกอะเฮ้ยลองใส่รางเสริมอันนี้ดิเอ้ยดีไงใส่ไฟฉายได้อีก1อันครับโอ้โหอยู่ข้างตากันเลยทีเดียวฮะแล้วก็ใส่ red dot ข้างบนคุณผู้ชมจับตาดูให้ดีปึ้ง <laughs> red dot บังไปแล้วครึ่งจอนะฮะนี่ไฟฉาย3ดวงสว่างสดใสยิ่งกว่าไฟนีออนนะฮะโอ้ไอ้บ้าโคตรสว่าง มันสว่างจนแบบไม่มี contrast อะไรเลยมันขาวจั๊วหมดเลยฮะน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เพื่อนเห็นแล้วโกรธลืมบอกไปเลยไฮไลท์ของปืนนี้ก็คือยิงออกทีละ2นัดนะฮะ เนี่ยคลิก1ครั้งมันจะออก2นัด แต่ว่าถ้าคลิกค้างอ่ะ มันก็จะ full auto ให้เหมือนเดิมพี่ก้อง on อยู่พอดีลองทักไปชวนดีกว่าเล่นด้วยได้ไหมครับ
แล้วพามาเจอ Providence ด้วยของดีเลย
ไม่เป็นไร ตายช่างมันใส่เซตแค่นี้แหละตังค์ไม่มีละ
ตามหลังเลยแล้วกัน
ครับผม
ฝั่งนู้นน่าจะเกิดระวังด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสปอตไลท์สปอตไลท์
ขวา ทั้งขวาทั้งขวาทั้งซ้ายเลยอะออกเลย
<laughs>
เราปล่อยไม่ได้เว้ยถ้าจะเข้าอะเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
เหี้ยเสียวฝั่งนี้
เฮ้ยปาระเบิด
ตันตัน
โอเคโอเค
มันโผล่มาตรงไหนเมื่อกี้อะ
สุดทางเลยครับ อุ้ยสุดทางโผล่ครับ อยู่ทางขวาผมพยาบาลแป๊บ
ไอ้กล้ องเล่นฝั่งโน้นใช่ไหม
อืม
อุ้ยตายปะเนี่ย ล้ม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 
ล้มเลยฮะข้างในขยับยับใหญ่เลย
ล้มล้มล้ม ไอ้กด tab ดูหน่อยได้ kill หนึ่งป่ะ operator eliminate อะ
โอเคได้แล้วครับ
อาร์ตยิงตัวใหญ่ด้วยนะดูดิ
เคลียร์
อาร์ตยิงตัวยังใหญ่เลย
ตัวข้างในยังอยู่ตัวข้างในยังอยู่นะตัวข้างในยังอยู่นะ
โอเคครับ
รับเรื่องอ่ะ
พักเหนื่อยแป๊บ
ระวังระวังระวัง
อยู่ข้างในมีข้างในมีข้างในมี
ถอยถอยจะนี่
ผมอ่า
ถอยจะโดดเช็คซ้ายจะโดดเช็คซ้าย
เฮ้ยซ้ายมี
ยิงหน่อยยิงหน่อย
โอ้โห
โอเคซ้ายดาว
สวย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 
ไม่ตายโอ้ย
ซ้ายดาว
อุ้ย
ตัวขวาขวามีขวามี
นั่นน่ะ ลูกสอง
อุ้ย
ขวาตาย
สวยสวย
สวย
ตายตายตายวู้
สวยสวยสวย ชุบชุบชุบ
ตายหมดตายหมดตายหมด
ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ
เฮีย ชุบเลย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 
ไฟฉายช่วยชีวิต
ชุบตรงประตูเลยวะ
มันยิงทะลุใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ใช่
<laughs> โอเคความรู้ใหม่
เออ
ถอยแล้วผมถามคำเดียว
สวยสวยสวย
เอาเรื่อง
ไฟฉายผมแรงปะ
ตาแทบบอด
โอ้ยแสบตานะยิงใกล้ๆอ่ะโคตรแรงอ่ะ
ผมใส่มาเบาๆ3 อัน
ฟังเสียงหน่อยมีเสียง
โหถึงว่า อ่ะฮะ
เอ้ยอาร์ตยิงตัวนี้อาร์ตก็ยิงว่ะ
อาร์ตยิงหมดเลยอาร์ตยิงหมดเลย
เฮ้ยอาร์ตยิงหมดเลยวะเนี่ย What the fuck
เฮ้ยอาร์ตยิงหมดเลย
แล้วกูยิง
โอ้โหศพนี้ศพเดียวเยอะกว่าผมเล่นทั้งวันอีกอะ
บอกอาร์ตเก็บของหน่อยนะเดี๋ยวเก็บไม่หมดเดี๋ยวคิดก่อน
โอเคเก็บที่เหลือเลยครับผมพอละผมพอเพียง
รวยรวย
อ่ะเก็บเลยไอตัวนั้นมีปืนปะอ่ะ
ตัวนี้มีฟอลครับ กับ VSS 3.5
โอ้กรอบสปาร์ตันซีเก็บไว้นี่ไม่ได้แน่นอนสปาร์ตันซีอ่ะกูมั่นใจมาก
หาทางเก็บอยู่หาทางเก็บอยู่ <laughs> เก็บอยู่
กำลังเลียงอยู่ฮะเรียบร้อยเก็บแล้ว
เก็บ
ทอนแล้วก็เก็บของข้อในสปาร์ตันซีอีกรอบ
โอ้แล้ว เดินไม่ได้เลย
วิ่งไม่ได้แน่นอน ไปเลยไปเลยขอของแดงหน่อยครับไหนๆก็ไม่ได้ยิงละ
แซ่บๆเลย
ผมเพิ่งเวล30เมื่อกี้ไม่งั้นเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครเดิน
ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ได้ดี
เซนั้นอุ้ยตกใจไฟฉาย
<laughs>
เฮ้ยเทพอาร์ตพารวย
อะไรเจออะไร
นี่
อุ้ยอะไรวะนั่น
ของแดงใหม่
อะไร
โอ้
เฮ้ย
นี่อยากต้องถือดู
แล้วผมถือยังไงอ๋อ
นี่ไง
มันคืออะไรอ่ะ
ต้นแบบภาษาไทยแม่งต้นแบบครับผม
เหมือนที่คั่วป๊อปคอร์น
น่าจะหิวแหละตรงนี้
ว่าหิวแล้วไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้ว
เก็บเข้าเซฟเลยครับผม
เยอะสุดตั้งแต่เล่นมาแล้ว
สาม
ส่วนห้องถ้วยรางวัลก็มีอัปเดตใหม่ด้วยนะนี่กลายเป็นห้องโถงขนาดใหญ่คือเราสามารถอัปเกรดฐานได้หมดเลยเว้ยนอกจากอัปเกรดยัง renovate ได้ด้วยฮะนี่เปลี่ยนยันกระเบื้องอ่ะ เฮ้ยเอาอันนี้แล้วกันสวยโอ้ล้านหนึ่งเลยเหรอไอ้บ้ากระเบื้องหินแกรนิตไปเนี่ย เฮ้ยมันแพงยังโอ้ผนังก็เปลี่ยนได้ อันเดิมเป็นผนังไม้นะฮะจะใส่กระเบื้องหรือว่าหินแกรนิตดีเอาวันนี้แล้วกันไปฮะปาดไปอีกล้านหนึ่ง <laughs> แล้วก็ระบบใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือโต๊ะช่างนะครับเอาไว้ craft ของเพราะว่าล่าสุดเขาได้ลบไอเทมระดับสูงออกจากร้านค้าแล้วนะครับอย่างพวกเกราะ6หมวก6นะฮะที่เขาใส่กันไปจนถึงกระสุนในตำนานอย่างจุด338 AP นะครับตอนนี้กระสุนสูงสุดจะเหลือแค่เลเวล5ไอ้ snipe นัดเดียวตายอ่ะเลเวล6ไม่มีแล้วนะครับต้อง craft เอาซึ่งตอนนี้โต๊ะช่างผมเลเวล1อยู่ก็เลย craft ได้แค่พวกกระสุนเลเวล3นะครับถ้าอยากได้ของที่ดีขึ้นเนี่ยก็ต้องอัปเกรดโต๊ะช่างมาต่อกันที่กระบอกนี้เลยครับปืนกลมือ PP19 ต้องเปลี่ยนกระโจมมือยาวๆก่อนเลยนะฮะจะได้ติดไฟฉายได้เยอะๆลำกล้องยาวไฟฉายใส่ได้1ได้2นี่ฮะปืนใหม่ PP19 ใส่ไฟฉายได้แค่2อันเสียดายนะครับแต่ความสว่างเนี่ยถือว่าใช้ได้นะดูฮะ บึ๊บโอ้โหศัตรูหน้าขาววอกเลยโอ้ เฮ้ยนิ่งมาก โอ้ มาครับผมโอ้โหด่านเหมาะแก่การโชว์ประสิทธิภาพไฟฉายสุดๆ ไฟแรงแวบๆครับพี่ <laughs> เดี๋ยวเปิดส่องหน้าเพื่อนนี่เพื่อนด่าได้นะมันแสบตาสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับ Arena Breakout นี่จะมีสภาพอากาศแบบหลากหลายมากเดี๋ยวฝนตกแดดออกนะฮะนกกระจอกออกจากรัง เฮ้ยมีเสียงปืนใกล้ๆค้นหาของก่อนมีเสียงคนเดินข้างล่างนะอาจจะเป็นบอท นี่ไงแสบตาปะล่ะ ถอยไปก่อนถอยไป reload ไฟฉายจ้าขนาดนี้เอาปะล่ะ อันนั้นบอทมันน่าจะมีเพื่อนอ่ะมันยัง down อยู่เลยนี่ไง M14 ฮะเก็บมาก่อนหูฟัง 50,000 โอเคเอามาผมปล่อยหมวกให้เพื่อนเก็บแล้วกันฮะเขาจะได้รักผมเอาเลยเอาเลยเก็บเลยหรือว่าเพื่อนมันได้ของในตู้เซฟไปแล้วไหมมันมาถึงมันดูเฮ้ยปืนลั่นไอ้นี่ปืนลั่น <laughs> สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเราสามารถลากกระสุนใส่ตัวปืนได้โดยตรงนะครับในการโหลดลูกแต่ว่ามันจะช้ากว่าการเราเอาลูกกระสุนใส่แมกกาซีนถ้าเราเอากระสุนใส่แมกกาซีนแบบปกติเนี่ยมันจะโหลดลูกได้เร็วกว่านะครับอันนี้เขาเพิ่งปรับมาใหม่ในซีซั่นนี้เนาะไปต่อเพื่อนเราไปเข้า armory กันดีกว่าแล้วฝนตกนี่ทำให้เราไม่ค่อยได้ยินเสียงศัตรูด้วยนะ อันตรายมากด่านนี้ผมไม่ค่อยได้มานะฮะ โอเคเจอบอท เฮ้ยทำไมมันอยู่กันเป็นกระจุกขนาดนี้บอสเหรอเมื่อกี้บอทมันแสบตาเพราะผมส่องแล้วมันไม่ยิงสวนด้วย <laughs> บอทน่าจะแสบตาอุ้ยอันนี้ก็ของใหม่ครับ Supply Station เราสามารถซื้อของได้ภายในเกมนะฮะสมมุติว่ายาหมดระเบิดหมดเนี่ยก็มาซื้อได้นะครับโอ้นี่ยาใหม่3ตัว เฮ้ย มีคนกดเปิดประตู armory ครับอ๋อนี่เหรอ บอทหรือคนคนหรือบอท โอเคน่าจะบอทหัวเป้งเดียวแบบนี้มันยิงคนข้างล่างครับโอเคแสดงว่ามีคนมาแล้วนะ เอาเลยปะล่ะเจอไฟฉาย 2,000 ลูเมนรู้เรื่องไฟฉายจะเปิดตลอดไม่ได้นะอันตรายเขาจะรู้ตำแหน่งเรา ต้องเปิดปิดเปิดปิดอะ วิของใหม่สถานีลาดตระเวนเราเอาไว้สแกนหาผู้เล่นเว้ยเราเลือกได้เลยว่าจะสแกนหาผู้เล่นที่ไหนสมมุติเราจะเลือกที่นี่ถ้าที่นี่มีคนมันจะขึ้นว่าพบทหารรับจ้างฝ่ายศัตรู ใช้ได้ทีเดียวนะใช้แล้วทิ้งเนี่ยแบตหมดแล้วแสดงว่าชัวร์ๆที่นี่มีคนนะครับหลังจากตามหาศัตรูอยู่3วันเขาน่าจะไปแล้วฮะ เงียบกิ๊บเลยทีนี้โอ้เหงาอ่ะตาเนี้ยออกเลยแล้วกัน มาต่อกันใน raid ที่2 armory เหมือนเดิมละตาเมื่อกี้ไม่ได้โชว์มีดเลยนี่เอามาควงเล่นหน่อย มีหนึ่งปาร์ตี้อยู่ตรงนี้ใกล้มากเฮ้ยมาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบน มาอยู่ข้างบนตรงนี้เมื่อกี้มันขึ้นมา ไฟฉายเราไม่ถึงนะ แล้วแบบกลางแจ้งด้วยตาเนี้ย ไฟฉายเราไม่ไหวโอ้นู่นเมื่อกี้เห็นหลังแวบๆครับมันมาทางนี้แล้ว
มันจ้าซะเหลือเกิน
แสบตาไปดิแสบตาไปดินี่หนูจะมองอะไรเห็นเหรอจ๊ะ เจอ 2,000 ลูเมนอัดหน้าขนาดนี้ ไอ้บ้าบอทบอทบอทไอเราก็รัวไปซะเยอะเลยโอ้รอบนี้ก็ M1101 กระบอกเปิดเลยแล้วกัน จัดมา มีกระสุนในแม็กไหมเนี่ยเหลือครึ่งเดียว แต่ผมว่าศัตรูมันยิงเราช้าลงว่ะตอนเราเอาไฟฉายส่องหน้ามันน่ะหรือมันยิงช้าอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้วตัวเซฟหน่อยจ้า โอ้ เฮ้ยหลายช่องหลายโอ้ อ๋อนี่ไง มาแล้วโว้ยภาพวาด1,600,000น่ะใบเนี้ยอ๋อชมความสวยงามหน่อยกินนมแป๊บหิวน้ำ ฟาร์มต่อดีไหมเนี่ยหรือออกเลยดีแต่ยังไม่เจอใครเลยนะตอนนี้เจออยู่คนเดียวตรงทางเข้าเนี่ยออกไปหาเพื่อนข้างนอกดีกว่าผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนปุ่มแล้วเวลาผมเปิดไฟฉายแล้วชอบไปโดนแบบปุ่ม reload เสียงปืนเปล่าวะ เสียงปืนเก็บเสียงจากด้านนู้น มีคนยิงบอทครับ โอเค เตะ ได้หนึ่ง เอ้าได้สองปะวะ สองหัวปะ ว้าว ผมไม่เห็นตัวโดดขึ้นนี่ได้ปะ ขึ้นได้ปะไม่ได้ตก แสบตานะโว้ยมองพี่อะไฟฉายพี่แรง แต่มันไกลไปว่ะ <laughs> มองไม่เห็นหรอกหนูแสบตาขนาดนี้ น่าจะเคลียร์แล้วนะมันเงียบมากเลยฮะรอบนี้ โอ้แต่ว่าปาดมา2ศพว่า PP19 ติดไฟฉาย2อันนะ แม่ถ้าติดเยอะกว่านี้นี่ บันเทิงอ่ะ <laughs> โอเค magazine เต็มพร้อมลุย ไปฮะ โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ยช็อตนี้ผมโคตรประมาทเลยดูหน้าผมกำลังเม่อๆอยู่ศัตรูโผล่มาสะดุ้งยืบโอ้โหปากกระตุกอะและแบบยิงเฉยๆก็จบแล้วนะผมพยายามจะเอื้อมไปกดเปิดไฟฉายกดรัวไปหน่อยมันก็เผลอไปเปิดเปิดปิดปิดสรุปตายเพราะมัวจะเปิดไฟฉายเนี่ยแหละครับแล้วก็ระบบใหม่นะฮะ preset รูปแบบอันนี้เราสามารถเซตได้เลยนะครับว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเราไม่ต้องมาไล่เลือกทีละอย่างละปกติต้องมาเลือกทีละชิ้นไงใช้ปืนอะไรใช้หมวกอะไรนะฮะเสื้อเกราะอะไรโยงบ่าเป้กระเป๋าหูฟังโอ้โหกว่าจะแต่งเสร็จอันนี้ระบบใหม่ฮะเซตได้เลยจะใช้อะไรนะครับแล้วก็ save เป็นอย่างๆไว้และแล้วก็เดินทางมาถึงกระบอกสุดท้ายครับ CC807 ไฟฉายใส่ได้1ใส่ได้2ใส่ได้2อันอีกแล้วกระบอกนี่แหมจริงๆรางบนรางล่างมันก็ยังเหลือนะน่าจะให้เรายัดของแต่งไปอีกสักหน่อยฮะ magazine ใส่ซะด้วยแต่ว่าใส่50นัดแล้วกันนี่อันนี้เป็น skin scope ที่เราเพิ่งได้มาจาก Trauma Team นะฮะ scope เดิมๆจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับปืนใหม่ CC807 ใส่ไฟฉายได้แค่2อันอีกแล้วแต่ก็แน่นอนว่าคุณภาพไฟฉายยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะฮะศัตรูหน้าขาววอกแบบนี้โอ้ โห พี่ครับไฟฉายผมสว่างป่ะพี่ พี่ครับ พี่ทำอะไรอะเกาก้นเหรอคันตุด พี่เป็นพยาธิปะเนี่ย สวัสดีครับพี่ เอาแสบตาแสบตามันจะด่าพ่อผมแล้วเนี่ย <laughs> ไปครับผม เนี่ยโชว์มีดหน่อยโชว์มีดควงหน่อยฮัชชูโอ้โหหล่อเกินเอามีดจิ้มหน่อยดิมีดจิ้มหน่อย มีดจิ้มหน่อย โอ้โห ควงจนรำคาญนะผมบอกเลยวันนี้ เฮ้ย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  เพื่อนโดนบอทไล่ยิง เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายไปเลยเฮ้ย เฮ้ยมีคนข้างในปะ มีคนข้างในลุบลับเลยรู้สึกเสียงเยอะเสียงเยอะ แล้วเพื่อนมายืนทำอะไรเนี่ย เพื่อนปิ้งอะไรอยู่ เดี๋ยวเคลียร์ข้างในก่อนเคลียร์ข้างในก่อน นี่ไงใครปาระเบิดใครปาระเบิดใครปาแก๊สวะเพื่อนเหรอ เสียงข้างล่างอ่ะไม่รู้บอทหรือคนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นแวบเดียวเมื่อกี้ หัวเน้นๆเม็ดเดียวนี่หมวกเราอ่อนแอเกินไปเหรอวะเนี่ยโอ้เมื่อกี้ผมใส่หน้ากากกันกระสุนผิดผมใส่เลเวล3นี่มันต้องใส่เลเวล4อันนี้ครับมาฮะพื้นที่ไร่รอบ2เมื่อกี้นี่แบบทุเรศเกินใส่หน้ากากมาผิดโอ้โหเม็ดเดียวเข้าหน้าตายอย่างเขียดรอบนี้จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกนะฮะ เงียบเชียบครับหัวหน้ายังไม่ได้ยินเสียงปืนเลยฮะรอบนี้เราถึงก่อนวะเนี่ยแล้วเพื่อนเราออกไปไหนไม่รู้ <laughs> เพื่อนวิ่งทำ quest แน่เลยอะ ไม่ฟาร์มเลยเพื่อนอะโอเคผมเปิดห้องนี้ก่อนแล้วกัน ไปฮะอย่าโดนยิงหลังเป็นพอ ปื๊บ เซฟจ๋าพี่มาแล้วโอ้โหเจ๊ง <laughs> อย่างนี้เจ๊ง โอ้โหจานลายคาม 290,000 เกือบไม่เห็นแล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนระบบกุญแจใหม่นะคือเขาจะเพิ่มจำนวนกุญแจขึ้นมาให้เรา3เท่านะครับแล้วก็สมมุติห้องถูกไขกุญแจเสีย1ดอกนะครับห้องแพงอาจจะไขแล้วเสีย3ดอกอะไรเงี้ยแล้วในพวงกุญแจเนี่ยตอนนี้เขาแยกเป็นด่านๆให้แล้วนะครับทุกทีมันรวมกันหมดมันงงได้ยินเสียงครับ คนบอกว่า เฮ้ย คน มันยิงกันอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ เอา เต็มน่องเต็มน่อง เฮ้ยเผลอกด reload อีกแล้ว เดี๋ยวเจอไฟฉายแน่มาเด้ เอาเด้ น่าจะไกลเกิน นะครับ ขอมาดูอีเวนต์แก้เซ็งแป๊บนะฮะเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลยนะฮะปาดไปเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหพวงกุญแจเหรอเอ้ยคุณผู้ชมดูแต่ละตัวดิโอ้โหน่ารักจัดฮะสุ่มฟรีเหรอตอนนี้ผมมีอยู่10ใบเอาจัดไปฮะอาฮะ เฮ้ย กดทีเดียวไอ้บ้าราชาหนูท่อได้ตัวโหดเลยมีอะไรให้สุ่มอีกอุ้ยอันนี้ก็ skin ปืนสุ่มได้2รอบจัดไปครับอีกทีหนึ่งอ๋อในนี้มันจะสุ่ม skin ปืนหลายตัวนี่เขาแจกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอย่าลืมเข้ามาดูตรงส่วนของอีเวนต์นะครับตอนนี้เปลี่ยนปุ่มเปิดปิดไฟฉายเรียบร้อยแล้วฮะไม่มีการลั่นอีกแล้วอย่างแน่นอนไอ้รอบเมื่อกี้จะได้ยิงอยู่แล้วแล้วก็ไปกด reload จะตายเพราะเปิดปิดไฟฉายนี่แหละเมื่อกี้สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชื่ออะไรอะน้ำค่ำโอ้ชื่อแปลกนะเรา คนบ้าอะไรชื่อน้ำค่ำ ขออนุญาตเปิดห้องนี้นะครับ อู้ ช่องเยอะช่อง ถุงปุ๋ยยางแข็งโอ้ยแข็ง แต่ละอย่างก็ถือว่าขอบคุณมากเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้าเมื่อกี้เกือบไม่เห็นของแดงใหม่ โอ้โห <laughs> หลายรอบแล้วนะไอของวางโต้งๆเนี่ยชอบไม่มอง จัดไปดีครับพี่ 1.5 ล้านฮะนาฬิกาของเฟทอน อิ่มอร่อยเฉยตานี้ <laughs> ตู้เซฟแรกก็ได้เลยตานี้เงียบมากเลยฮะ พอมันเสียงดังอีกทีผมก็คงตายไปแล้วนะครับยังไม่ได้เอาไฟฉายส่องหน้าใครแล้วแบบยิงชนะเลยเนี่ยตายก่อนตลอดเลยเนี่ยจังหวะไม่ได้เลยเว้ยปืนเนี้ยโอเคเพื่อนเฮ้ยนี่ไงมาแล้วเสียงปืนโอเคตามดิ ตามเสียงปืนครับมาแล้วมาแล้วขอหามุมยิงแป๊บ อุ้ยในควันเหรอ ไม่เห็นอะไรเลยเว้ย อยู่ไหนอะ เป็นศพหมดแล้วเฮ้ยอยู่ในศพ โอเคซ้ำไปหนึ่งจึกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะในโมเตลบวกกันแต่ว่าผมอยากไปช่วยเพื่อนว่ะเฮ้ยเพื่อนเจอประเด็น โอ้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 ไอ้บ้า โอ้โหมันย่องมายังไงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย แต่เมื่อกี้ยิงเข้าหัวนะอาจจะมีเพื่อนนะ โอ้โห ไอเราก็ลืมเปิดไฟฉายเมื่อกี้น้องอาร์ตสบายดีเพื่อน เฮ้ย ไอ้บ้าบอด พ่อหนุ่มคนนี้เขาเอาอะไรมา MP5 อู้สเก็ตบอร์ด3 แสน มาครับผม <laughs> แม่เห็นเป็นหนูอย่างนี้ดิโหมีสเก็ตบอร์ด300,000ครับไปเพื่อนเข้าโมเตลกัน เฮ้ยนั่นไงนั่นนั่นเมื่อกี้เห็นเว็บผ่านหน้าต่างไปนั่นนั่นมันย่องมันย่องมันย่องขึ้นบันได เอาละ ล้อเฮ้ยใครข้างล่างวะ ใครวะเดี๋ยวเอาบันไดนี่ก่อน เอาบันไดก่อน โดนแต่ไม่ตาย โอ้โหโดดหนีลงบันไดไปนู่นแล้วไฟฉายเราไม่ได้เฉิดฉายเลยว่ามันต้องเล่นแบบระยะใกล้เหมือนด่านอาโมลี่อ่ะเสียงคนเสียงคน ไอ้บ้าบอท เอาดิ เอาดิ <laughs> มันยิงต่อไม่ได้เพราะมันโดนไฟฉายผม <laughs> แล้วเมื่อกี้บอทพาหลอนไงผมก็คิดว่าเสียงบอทมันวิ่งไปนู่นแล้วเอ้ยมันมีอีกตัวไอ้นี่ก็เนียนนะมันมาเคลื่อนไหวตอนแบบบอทอยู่ใกล้ๆพอดี อันนี้เขาออกมาจากโมเตลเลยนะทำไมตัวมันแห้งเหี่ยวเหลือเกิน ไม่มีของเลยเลยฮะ เรียบร้อยตอนนี้ได้มา2 ล้านซอง มาครับผมได้ทำการปรับแต่งอาวุธเล็กน้อยนะฮะให้มีความคล่องตัวสูงขึ้นเพราะว่า ผมรู้สึกว่าการใส่ไฟฉายเนี่ยมันต้องเล่นแบบบูบูใกล้ๆเมื่อกี้พอใส่ scope คูณ4แล้วแบบเล่นใกล้ๆไม่ได้เลยนะครับคือพอมาเป็นด่าน indoor แล้วแบบไฟฉายเราดูทรงพลังมากเลยฮะดู เปิดทีสว่างทั้งจอ เอ้า ไอเราก็ตามหลังอย่างดี <laughs> ยิงแบบว่าอย่ามาเกะกะเนี่ยขอโทษได้ป่ะเราอ่านใจนายไม่ออกเราไม่รู้นายจะไปตั้งไหน
เกิดเป็นคน
เฮ้ย คนไทยโอ้ ถอยมาถอยมายันให้ยันให้ เอาว่ะมันยิงผมไม่โดนมันโดนไฟฉายส่อง เอาไฟฉายล็อกไว้ให้มันกลัว มันรับรู้ถึงพลานุภาพของไฟฉายผมแล้ว เอาเพื่อนไปโดนหลัง โอ้ย เอาดีเอาดีไฟฉายครับผม <laughs> อันนี้ยืนยันได้เลยว่าไฟฉายมันมีประสิทธิภาพในด่าน indoor มากกว่านะครับ indoor ก็คือในที่ร่มอ่ะกี้เราไปเล่นด่านกลางจงกลางแจ้งไงคือจากข้อดีมันก็กลายเป็นข้อเสียเลยไงถ้าไฟฉายมันแสงสว่างมันไม่พอแต่พออยู่ในที่ร่มแบบนี้ก็เต็มตาครับผมตาบอดบอกเลยเพื่อนตายตรงไหนวะนี่เหรอ อันนี้เพื่อนเราปะเพื่อนเราแตก เดี๋ยวเก็บปืนคืนให้เพื่อนไม่ต้องห่วง ไปครับผมเรียบร้อยเพื่อนเราโดนตัวนี้นี่อุ้ย M4 เหมือนกัน โอเคนี่อันนี้ก็ไอเทมใหม่ครับ อ๋อสามารถเอาสแกนหาศัตรูได้ อุ้ยมันบอกได้อย่างนี้เลยเหรออ๋อแต่ว่ามันจะใช้แบตเตอรี่นะฮะแบตจะลดลงเฮ้ยเห็นอย่างนี้เลย28 เมตรกำลังมาทางนี้ว่ะอ๋อถึงว่าเพื่อนเราโดนดักยิงไงแต่ผมไม่รู้ว่ามันตรวจจับบอทด้วยหรือเปล่านะ ไม่งั้นก็แบบโอ้โหเปลืองถ่านมากเลยงั้นอะ โอ้ยแสบตาจังเลย <laughs> คือจะเปิดทิ้งไว้ตลอดก็ไม่ได้อะเราจะมองไม่เห็นซะเองเนี่ยมาครับผมเฮ้ย M4 แต่งเต็มทั้งตัวมีแต่ M4 เนี่ยตอนเนี้ย ไปออกกันดีกว่า สุดยอดไปเลย 790,000เอาละฮะเป็นไงกันบ้างสำหรับปืนติดไฟฉายของเราในวันนี้ผมบอกเลยว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะฮะมันแล้วแต่สถานการณ์คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วก็ขอย้ำอีกรอบว่าตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นบน Steam แล้วก็มาพร้อมกับซีซั่นใหม่นะครับมีอีเวนต์กิจกรรมแจก skin ปืนสวยๆเพียบเลยนะฮะโอเคถ้าหากคุณผู้ชมอยากเล่นสามารถกดดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยบ๊ายบาย see you guys next time เจอกันใหม่คลิปหน้า